ใครชอบทานขนมจีนบ้างคะ ร้านขนมจีนเจ๊แหววทำมาเพื่อเอาใจคอสาวกขนมจีน มีน้ำยาถึงเจ็ดอย่างกับผักเหนาะเพียบ สำหรับขนมจีนถือเป็นอาหารยอดนิยมของชาวจังหวัดตรังไม่แพ้ร้านติ่มซำนะคะ ซึ่งจะพบเห็นว่าร้านขนมจีนขายอยู่ทั่วไป และเป็นเมนูเสริมในร้านติ่มซำอีกหลายๆร้าน โดยเฉพาะในเขตเทศบาลนครตรังค่ะ มีร้านขนมจีนที่มีชื่ออยู่หลายร้าน และสำหรับร้านขนมจีนเจ๊แหวว ร้านขนมจีนน้องใหม่ที่มีเจ๊แหวว หรือนางกาญจนาณระนอง อายุ ห้าสิบสอง ปี เป็นเจ้าของ เพิ่งเปิดมาได้แค่หนึ่งเดือนกว่าค่ะ แต่ก็ได้รับความนิยมจากลูกค้าผู้ชื่นชอบการรับประทานขนมจีนเป็นอย่างมาก เพราะจุดเด่นของร้านเจ๊แหววก็คือ ขนมจีนน้ำยาเจ็ดชนิด ได้แก่ น้ำยากะทิ น้ำยาปลาร้า ตีนไก่ แกงเขียวหวานไก่ น้ำยาไตปลา น้ำยาปู น้ำยาแกงคั่วเนื้อปลาย่าง น้ำพริกหวานกุ้งสด มีเครื่องเคียง เช่น ทอดมัน ไก่ทอด หมูทอด ห่อหมก และมีผักหน่อที่มีทั้งผักดอง ผักสด มากกว่า ยี่สิบ ชนิด ให้ลูกค้าได้เลือกรับประทานกันอย่างหนำใจ เช่นลูกเนียงเพาะ สตอดอง มะละกอดอง ผักเสี้ยนดอง ลูกเหรียง กล้วยดิบ เม็ดกระถิน สับปะรดภูเก็ต ปลาจิงจัง ยอดมันปู ยอดหมุย หรือยอดสมุยหอม ผักเหมียงลวก ถั่วงอก มะระ มะระขี้นก มะม่วงเบา เป็นต้น โดยคุณกาญจนาบอกว่าแม้ร้านจะเปิดมาได้แค่เดือนกว่า แต่ก็ได้รับผลการตอบรับที่ดีจากลูกค้าค่ะ เพราะมีน้ำยาให้ลูกค้าเลือกได้ตามใจ และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือผักเหนาะนั่นเองค่ะ หรือผักที่แกล้มกับขนมจีน ผักสดตนจะซื้อมาวันต่อวัน เพื่อให้ผักยังคงสดและกรอบ มีสีสันที่ชวนกิน ส่วนผักดองจะมีมะละกอดอง แตงกวาดอง สตอดอง ผักเสี้ยนดอง ซึ่งถือว่าเป็นผักประจำร้าน ส่วนรสชาติของน้ำยาจะเน้นให้ถึงเครื่องแกง ถึงกะทิ แต่ไม่จัดจ้านจนเกินไป เน้นรสชาติกลางๆ ลูกค้าคนไหนชอบทานรสจัดจะมีพริกป่น พริกทอด เกลือ น้ำปลา ให้เติมแต่งรส และน้ำยาขนมจีนจะเป็นสูตรที่ทางร้านดัดแปลงขึ้นมาค่ะ เพื่อให้ได้รสชาติและเนื้อสัมผัสที่แตกต่าง เช่น น้ำพริกหวาน ตนจะใส่กุ้งแห้ง และเนื้อกุ้งสดผสมลงไป ให้ได้ความหวานจากตัวเนื้อกุ้ง น้ำยาแกงคั่ว นอกจากจะใส่เนื้อปลาโขลกละเอียด ยังใส่เนื้อปลาย่างและลูกชิ้นลงไปด้วย ส่วนน้ำยาตีนไก่ก็จะใช้น้ำปลาร้าอย่างดีต้มสุก ตีนไก่จะแกงจนเปื่อย และใช้ลูกชิ้นปลาอย่างดี จะไม่มีกลิ่นปลาร้าแรงเกินไป ซึ่งขนมจีนในจังหวัดตรัง ถือว่าเป็นอาหารยอดนิยมอย่างหนึ่ง หามารับประทานได้ตลอดทั้งวัน ราคาขนมจีนเริ่มต้น จานละ สามสิบ บาท ห่อหมกห่อละ ยี่สิบ บาท ทอดมันจานละ ยี่สิบ บาท ส่วนขนมหวานและเครื่องดื่มราคา ยี่สิบ บาท โดยร้านขนมจีนเจ๊แหวว ตั้งอยู่ถนนเจิมปัญญา ใกล้กับปากทางเข้าโรงเรียนดรุโณทัย ตำบลทับเที่ยง อำเภอเมืองจังหวัดตรังค่ะ สามารถติดตามร้านได้ที่ เฟซบุ๊ก ขนมจีนเจ๊แหววเมืองตรัง หรือโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด ค่ะ ตรังสตอรี่ รายงาน